ไปเสียโอ้โหแบบนี้แบบนี้ตะเล็ดตะเล็ดเอ้ย
ตะเลิดเอากระโดดแล้วตะเลิดเอา
ตะเล็ด
ไม่ต้องไม่ต้องไปหาพ่อเองนู่น
เอ้ย ไม่ได้มาแบบนิ่มๆ สุดยอดเลยเมื่อตอนเที่ยงผมมาโกยถมทีหนึ่งแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับที่ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนเอาได้เบานี่มา ไปเสียโอ้โหแบบนี้แบบนี้
ตะโดด
ตะเล็ดตะเล็ดเอ้ย
ตะเลิดเอากระโดดแล้วตะเลิดเอาเอาแพนด้าไม่เอาแล้ว
ตะเล็ด ได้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 
ไปเร็วไปเร็ว
ได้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 
ไม่ต้องไม่ต้องไปหาพ่อเองนู่น
ไม่ได้มาแบบนิ่มๆนวลๆนะบราวนี่บราวนี่มาแบบ เออเออ
เออ เอออิจฉาค่ะอิจฉา
เอออิจฉาอิจฉาอิจฉาไม่ต้องไม่ต้อง
อิจฉานู่น นู่นอิจฉา
แน่โอ้
แน่ แน่
เออไปไปไป
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ต้องเป็นตัวอิจฉาแล้ว
โอ้โห ไปแล้วครับไปตำรวจแล้ววิ่งแล้วไปแล้ว เดี๋ยววันนี้พา เอฟ ซี ไปดูพี่ทองโอ้ หนักหนักจริงๆ
อะไรหนัก
อะไรหนักก็ไปดูเอาเองครับ เพราะว่าไม่รู้จะพูดยังไงดี มีวันนี้นะดูไปดู ไม่ได้กลับขึ้นมาทำไม
ไปสำรวจแล้วไปสำรวจแล้ว
พาไปดู
ไหนดูอะไร มีอะไรให้ดู
ดูพี่ทองตกมันนี่แหละ โอ้โห
ไหนไปดูตรงนั้นสินะนะ
นี่นี่ฮะ
ไปดูบ่อสิ
เอาเดินไป โอ้ถ้าไปดูหลุมตรงนั้นนะ เอฟ ซี ดู วันนี้พี่ทองจัดโอ้โห
ดูค่ะ เรียงกัน
เมื่อ เมื่อตอนเที่ยงนี่
เรียงกันหนึ่งสองสาม สี่หลุมนั้นใช่ไหม
เมื่อตอนเที่ยงผมมามาโกยกบทีหนึ่งเลยดิ ตอนเที่ยงตอนพักกินข้าวมา
ดูค่ะดู
โอ้กลับมารอบรอบเย็น
ไปนอนใหม่ดูสิ
ฮะ
ไปนอนใหม่ดูสิ
ไปนอนละ
อ๋อ แพนด้าแพนด้า มาสำรวจดูสิ
อ้าว
เอฟ ซี จองสีอะไร
สีขาว
ยังเหลือไหม
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่อยู่
ที่ก็หายไปแล้ว
ว่าปีนี้ถ้าป่านนี้เราทำความสะอาดเนี่ยเราจะเก็บ ได้ทุกวันทุกวัน แต่วันนี้ยังไม่เห็นใช่ไหม
ปีนี้ยังครับยัง
ยังเก็บรักษาไว้ดีอยู่
โอ้ แบบนี้มัน ถ้าไม่ใส่ปลอกงาไว้สองชั้นนี่มันจะอยู่หรือเปล่า เอฟ ซี ดู อันนี้หมดอีกแล้วนี่สงสัยจะต้องถอดใหม่แล้ว
อะไรหมด
นี่เข้าไปข้างในหมดอีกแล้ว
อ๋อดิน
งา งาโผล่ออกมาอีกแล้ว เอ๊ะมันเข้าไปเลย
มันมันหลุดเข้าไปหรือว่างามันงอกยาวออกมา
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้ หนักจริงๆเลย
ใส่ปอกไอ้นี่ไว้พี่ทองแทงดินทุกวันทุกวันสงสัยงามมันงอกยาวออกมาเรื่อยๆนะคะ
แต่วันนี้วันนี้หนักจริงๆนะ เอฟ ซี วันนี้หนักจริงๆ โอ้สุดยอดเลย
เอาพาไปเบิ่งใกล้ๆ
ดู ดูอะไร ดูมองหน้าดูมองมองหน้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปลืมไปดูก่อนไปดูเห็ดก่อน
โอ้โหโอ้โหดูลืมตาครับโอ้ ทำเหมือนไม่พอใจแล้ว เอฟ ซี เหมือนไม่พอใจแล้วพี่ทอง เดี๋ยวก่อนพี่ทอง โอ้โหดูกระหมับยังก็บวม ปูดใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะยังไม่เห็นมีอะไรยุบเลย จะจะเดือนหนึ่งอยู่แล้ว ยังไม่มีอะไรยุบเลย
เพราะเขากำลังจะตกเนาะอะไรจะยุบเร็วกว่านั้น
เออก็อยากให้ยุบเร็วๆเนาะ
เนาะ
ทำไมพี่ทองอยากยุบไหมนี่
เออถ้าได้เข้าเดือนที่สองสองเดือนพอ
โอ้กลางหูใส่เลยดู หิวน้ำหิวน้ำ
กลางหูแม่นี่เลย
เปิดน้ำให้กินหน่อยหน่อย สงสัยจะหิวน้ำแล้ว <coughs> เพราะว่า ช้างตกมันนี่ น้ำมันไหลไหลไหลนี่
เห็ดปวกบ้านเจ้าชั่วพิการเหรอ
ก็หายน้ำนะต้องได้กินน้ำ ขาดน้ำไม่ได้นะครับผม เก็บ ครับโอ้โห หิวน้ำจริงๆ
วันนี้อากาศมันจะอากาศร้อนด้วย
ร้อนอบอ้าว
ใช่วันนี้ร้อนร้อนจริงๆ
โอ้ผมยอมแล้วนี่ผมก็ยอมหลุมนี้เลย เอฟ ซี เอ้ยดู ผมขุดทั้งวันจะได้ลึกขนาดนี้ไหมนี่ พี่ทอง ขุดอีท่าไหนเนี่ยดู ดูมุมไหนก็ สุดยอดเลยเมื่อตอนเที่ยงผมมาโกยถมทีหนึ่งแล้วนะ มา ตกเย็นมาก็ยัง เหมือนเดิมอีกโอ้โห ตายแล้วพี่ทองเอ้ยกว่าจะหายตกมันนี่จะทำไงไม่ใช่งามจะสึกหรอหายเสียหายหมดบอกแบบนี้นะ ฮะ สุดหล่อของ เอฟ ซี
งาพี่ทองงอกออกมาเรื่อยๆ
มันจะงอกเร็วขนาดนั้นบอ ถ้างอกเร็วขนาดนี้ ปีหนึ่งนี่ยาวเป็นศอกเลยแหละ
ยิงนะทอง
แทงแต่ดินไม่ใช่มันหดเข้าหดเข้าบ่
ไม่รู้แล้วแทงก้มแทงก้มแทง
ดูครับ
ไม่ตะออก
บรรจุดินไว้เต็มเลย บรรจุดินไว้เต็มเลย โอ้
มันบิดแล้วเนาะบิดแล้ว
เออ เดี๋ยวรอวันไหนว่างๆจะจะทำใหม่ก่อนปรับตกแต่งใหม่อีกทีที่นี้จะ
มันบิดเบี้ยวแล้ว
จะทำยังไงดี นะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดให้พี่ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี ก็ได้ประมาณนี้นะแต่ละวัน ก็คิดว่าดีกว่าไม่ได้ทำ ดีกว่าช้างบางเชือกที่เข้าใกล้ไม่ได้เลยเนาะ นี่ก็ถือว่าเรา ได้ขนาดนี้ก็ดีหลุมตรงนี้ก็ ถมไปแล้ว แต่ก็ไม่ ได้เต็มที่แต่ก็โอเค วันต่อวันครับ เอฟ ซี วันต่อวันจะเคลียร์ประมาณนี้นะ กินน้ำกินท่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ดาวเรืองโอ้โหตัวตึงของเรา
ไม่ไอ้นั่น
ไรเย่
ไม่อย่างนั้น
เออ เหลือตัวตึงของเรากินอิ่มแล้วดู ยิ่งกว่าช้างท้องดูโอ้โห แป๊บเดียว เบิ้ง ยอดมากเลย อันนี้เมื่อเช้าที่เราโยนให้กินแล้วกินเหลือ กองไว้กองไว้กลับมาจากโรงเรียน ไม่ถึงสิบนาที เรียบเหลือแต่ใบแห้งนะโอ้ สายกินกับสายกินไม่เจอกันระหว่างพี่ทองกับดาวเรืองเนี่ย ยอดมากเลย ใครเห็นไม่มีใคร ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าจะกินเก่งขนาดนี้ดาวเรืองตอนมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โห กินนิดๆหน่อยๆก็อยู่แล้ววันนี้มีเท่าไหร่ครับ ดาวเรืองบอก จับเรียบเลยดูหูดูข้างหลังเนี่ย ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วดูคุณนายของเรา ปล่อยห้างยืนอย่างสบายใจเฉิบเลย แหม มองกองสับปะรดเขามองกองสับปะรดเขา ทำไมได้กองสับปะรดใหญ่แท้ดาวเรืองคิดว่านะ อยากได้เหมือนเขาบ่ดาวเรือง ใจเย็นๆใจเย็นๆสักวันหนึ่งต้องได้นะ เออร้อนแล้วโอ้ยบานี่เอ้ย ฮึบ ได้ ได้ไหม
อยู่
นี่ดู ขี้ดื้อ
เอาเอาแล้วจะไปกัดเขาทำไมโอ้
ได้
เออเออ
ช้าช้าช้า ช้า ดีใจเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันไปโรงเรียนครับ ให้เฝ้าบ้านพอเจอกลับมาแล้วก็จะมีการแบบนี้ นะทำแบบนี้แหละทีนี้พอ เอฟ ซี หรือใครมาก็จะติดนิสัยเป็นอย่างนี้เลย ทำนี้
ใครมาก็ช่างรู้จักไม่รู้จักก็ช่างใช่ไหม
เออทำแค่ทำมือแค่นี้ก็รู้แล้วตื่นเช้ามา
อืมเนี่ย เนี่ย
ฮึบอย่างเงี้ย
เนี่ย ระวังแต่หน้าอย่างเดียว เพราะว่า
อ้วนอ้วนนี้อ้วนมากเลยทุกวัน
ว่าเขากินข้าว
บาวนี่ บาวนี่อ้วนจะไอ้
เจ้านั้นไม่กินข้าวค่ะทุกวันนี้
ด้าไม่ค่อยกินข้าวไม่รู้เป็นไรสงสัยอยากทำมันแล้วมั้ง นะ สักวันหนึ่งจะไปทำมันให้เสร็จเลยพี่ด้า อ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ รักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนั้นฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ได้ได้